สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam ทั้งหลายนะครับ วันนี้เราก็ ไม่มีอะไรมาก โอ้โห แม่งโดนลุมกระทืบ โอ้โห แป๊บหนึ่ง ขอเวลาสักครู่ โอ้โห โดนเล่นซะแล้วกู โอเค อยู่ตรงนี้คงไม่โดนไล่แล้วละ มาครับ เริ่มใหม่ครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ โอ้โห เหนื่อยเหนื่อย ก็มีข่าวฝากบอกถึง Don Slender หน่อยนะครับ นะ ได้ข่าวช่วงนี้คุณเข้มเหรอครับ ฮะ เดินผ่านผมที่ไรเนี่ยชอบโชว์หัวเหม่งใส่ผมนะครับ จะไฟกับผมเหรอครับ ฮะ จะไฟกับผมนะ วัดไซส์ไม่เล็กกว่ามัดมาเลยนะครับ อย่ามาเก่งตอนเดินผ่านนะครับ โห เดินผ่านทีก็มา ทำหัวเหม่งมา อยากให้ท่านผู้ชมเห็นหน้ามัน ดูหน้ามันได้เต็มที่ครับ แบบเป็นไงครับหน้ามัน โอ้โห ชอบโชว์หัวเหม่งใส่ผมเนี่ย แล้วก็แบบยังไงอะ โอ้โห จะไฟผมก็มาเลยครับ มาเฟียผมไม่กลัว กลัวมาเยอะ ดูครับ ไอเนี้ยมาคนเดียวน่ะ ดูด้วย เนี่ยมาคนเดียวน่ะ เจอแบบนี้ ดูด้วยนะครับ นี่ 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 มาคนเดียวเจอแบบนี้ นะครับ อยากให้ผมเชือดไก่ให้ลิงดูไหมครับ ฮะ เชือดไก่ลิงดู ดูด้วยครับ นี่ ดูคนนี้ด้วย นี่ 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 เชือดไก่ลิงดู นี่ นี่ดีนะจะเป็นผู้หญิงเนี่ย เป็นผู้ชายผมไม่กล้าทำแล้วนะ ถุยครับ โอ้โห แม่งมาอีกแล้ว โดนลุมกระทืบอยู่ โอเคครับ นะ มาเก่งในตอนเดินผ่านนะครับ จะทำอะไรเกรงใจรอยสักผมบ้าง ดูด้วยครับ ดูรอยสักด้วยครับ นี่ นี่ยังไม่รวมข้างหลังกับหน้าท้องนะครับ ยังไม่อยากจะถอดเสื้อ โอ้โห แม่ง พูดไปหนีไปครับ โอ้โห นะครับ ก็อยากจะบอกแค่นี้ครับ ไม่ต้องทำหน้าผมเองสิผมนะครับ ไม่ชอบ แบบทำทีไรมันเฟี้ยวเลย กล้วยทอดเด้ เข้าใจปะ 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 ดูหน้าผมด้วยเล่นไหม วิ่งแล้ว อย่าให้เจอนะ ถ้าเจอแล้วเดินผ่านทำหัวเหม่งใส่ผมเองนะ เดี๋ยวรู้เลยอ่ะ ว่าจะเป็นยังไง รู้เลยอ่ะ นะ แค่นี้แหละ รักนะ จุบุจุบุ แม่งเอ้ย